สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าในช่องแหม่มยูสคาร์นะคะ วันนี้นะคะลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เสรีไทย หกสิบแปด ค่ะ วันนี้นะมันจะพามาพบกับรถคันนี้เลย Toyota Altis นะคะ ลูกค้า หนึ่งจุดแปด จี ค่ะ ลูกค้าปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคานะคะแหม่มบอกเลยขออุบอยู่ใต้คลิปนะท้ายคลิปนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดนะคะ ลูกค้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นบอดี้สีบรอนซ์เงินนะคะ แหม่มบอกเลยมีเหลือแค่คันเดียวนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด จี เลยปี สองพันสิบห้า นะคะ รถคันนี้ไมล์แค่เพียงแสนต้นๆเท่านั้นนะคะ บอดี้ของเขาเป็นสีน้ำเงินนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยกระจังหน้าโครเมียม สาม เส้นนะคะ ลูกค้ามีตาสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ และยังไม่พอ รถคันนี้ยังได้ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูใกล้ๆก่อนนะ ในส่วนของไฟก็จะได้เป็นไฟ multi reflector นะคะ รถคันนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของยางกันบ้างนะคะ ยางก็จะได้ปีใหม่ๆค่ะ แม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ที่จับนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ใครที่มีรายได้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ลูกค้าก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้เลยนะคะ เครดิตดีจัดไปฟรีดาวน์ค่ะ ลูกค้าออกรถกับเราไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ แม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าและไฟทับทิมเนาะ และยังไม่พอค่ะ ยังได้ในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ลูกค้าและมีตราสัญลักษณ์ของ หนึ่งจุดแปด จี นะคะ ลูกค้าและเดี๋ยวแหม่มนะคะ พาไปดูรายละเอียดนะคะ ลูกค้าภายในตัวรถของเขาบ้างดีกว่าค่ะ ตามแหม่มเลยค่ะ ภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ รถคันนี้เนาะและรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม push start นะคะ ลูกค้าได้พวงมาลัย multifunction นะคะ และนี่เลยเลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ที่แสนห้านะคะ เกียร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ และมีที่วางแก้วมาให้ด้วยสองใบนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูใกล้ๆเลยนี่เลยนะคะ มี ซี ดี ยู เอส บี พร้อมนะคะ พร้อมแอร์แบ็กคู่หน้าไปไหนปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ เรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของนะคะ ผู้โดยสารนะคะ ก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันนะคะ ภายในของเขานะคะ เป็นสีดำนะคะ ลูกค้า เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันเลยนะคะ นี่สามารถพับได้ด้วยนะคะ รถคันนี้เนาะ นี่มันซูมให้ดูใกล้ๆเลยเบาะหนังสีดำนะคะ และก็มีผ้ายางให้เรียบร้อยนะคะ วางเท้าไปนะคะ ก็ข้างในก็จะไม่เปื้อนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่าค่ะ เรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ภายในของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ มาดูในส่วนของน็อตทุกตัวนะแบบซูมให้ดูใกล้ๆเลยน็อตของเขาทุกตัวก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่มีการไขเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูก่อนเลย ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ จะมีนี่ขอโทษค่ะมีนะคะ แม่แรงนะคะ ลูกค้านี่เลย ให้ดูแล้วก็ยางอะไหล่นะคะ ยังไม่เคยลงพื้นนะคะ ลูกค้า และยังมีซีลมะพร้าวทางมะพร้าวนะคะ ยังอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ เรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ สังเกตได้ง่าย ๆ เลย ห้องเครื่องรถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ของเขาแห้งสนิทนะคะ ลูกค้าน้ำมันไม่เยิ้มเลยนะคะ ในส่วนของน็อตทุกตัวก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้านี่แบบซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ และตาสัญลักษณ์มอกก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้ารถเรานะมาบอกเลยการันตีได้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ ลูกค้าพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลยค่ะ เบอร์แหม่มค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ ลูกค้า หรือจะมาพบกับแหม่มได้นะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ ลูกค้า ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอ้ยลืมบอกไปเลย ราคารถของเขา Toyota Altis หนึ่งจุดแปด จี ปี สองพันสิบห้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ กับไมล์แสนห้านะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ลูกค้าอาชีพทุกอาชีพออกได้ขอให้มีนะคะ ที่ตรวจสอบหน้างานที่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถออกได้เลยเครดิตดีจัดไปฟรีดาวน์ค่ะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ